ใช้ไฟฟรีจาก ที พี Link VIGI กัน พื้นที่บ้านใหญ่ครับ โรงงานโรงแรมรีสอร์ทในไร่ในนาในสวนครับ ไม่มีไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องพึ่งใครอีกต่อไปครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับแผงโซล่าแผงจาก ที พี-Link VIGI ครับเขาสามารถที่จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ออกมาได้นะครับ ให้อุปกรณ์ สาม อย่างบวกๆเลย
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับ
มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานยามค่ำคืนได้หลายคืน ทั้งระบบป้องกันน้ำและฝุ่น ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ แถมนะครับเรายังเชื่อมต่อกับตัวของ BridgeKit ตัวนี้จากโอมาดะครับทำให้สามารถลิงก์สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับจะไกลสุด ห้า กิโลก็สามารถรองรับการใช้งานได้นะครับดูภาพได้แบบเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและเป็นภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ ที พี-Link VIGI ซี สามสี่ห้า อีกด้วยครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพัฒทีพัฒน์เล่าให้ฟัง ผู้สนใจคุณสามารถดูเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับซื้อแยกเป็นชิ้นก็ได้ หรือใครมีโซลูชันใหญ่นะครับสามารถปรึกษา ที พี-Link Thailand สำหรับจัดการโซลูชันทั้งหมดออกแบบให้คุณเลยก็ได้ครับเป็นอย่างไรไปดูกัน สวัสดีครับ ผมพัชจากทีพัท Review โซลูชันนี้มาถึงสักทีครับ กับการใช้โซล่าแผงจาก ที พี-Link ครับ โดยเจ้าโซล่าตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นของ ที พี-Link VIGI SP หกศูนย์สองศูนย์ ครับ เป็นโซล่าแบบ หกสิบ วัตต์ สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานไฟที่เป็น output ออกมา สิบสอง โวลต์ได้ สาม ช่องครับ ในช่องที่สามเนี่ยคุณยังสามารถที่จะ ดี ไอ วาย เองนะครับสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมก็ได้ และยังสามารถที่จะใช้งานยามค่ำคืนได้ด้วยครับโซล่าแผงตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวครับที่สามารถใช้งานได้ สามถึงสี่ วันกับการติดกล้องวงจรปิด หนึ่ง ตัว แม้ใน สามถึงสี่ วันนี้เนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีแดดเลยนะครับฝนตกทั้งวัน ตัวกล้องก็สามารถ standby ใช้งานออนไลน์กลางคืนได้ แต่ในสถานการณ์ปกติถ้าไม่ใช่มรสุมเข้าติดต่อหลายวัน กล้องชุดนี้ออนไลน์ได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้งานได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวภาพดับเลยครับ แล้วเราจะออนไลน์อย่างไรล่ะให้เราดูกล้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ครับเขาจะมีตัวของ BridgeKit นะครับ ตัวนี้เป็น Omada BridgeKit นะครับ ที่สามารถใช้ได้ทั้ง Indoor และ Outdoor นะครับ ในรุ่นของ อี เอ พี สองหนึ่งห้า BridgeKit นั่นเองครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ คือมี สอง ตัว ตัวหนึ่งนะครับติดไว้ที่โซล่าแผงครับ รับไฟจากโซล่าแผงได้เลย อีกตัวหนึ่งเอาไว้ที่สำนักงานของเราที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาเข้าถึงนะครับ ระยะห่างถึง ห้า กิโลสูงสุดเลยนะครับ ระยะกว้างๆไกลๆ ห้า กิโลรองรับการใช้งานครับ BridgeKit ชุดนี้เป็น auto pairing ครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่าใดๆครับ การใช้งานโหดๆเดี๋ยวขอแยกอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้เราขอลงที่ตัว Solar Panel กันก่อน ตัวอย่างนี้เราจะยกอุปกรณ์ ไอ พี Camera BridgeKit และ Solar Panel ไปไว้ในจุดที่เราทดสอบกันครับ โดยมีระยะห่างประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เมตรครับ จากจุดทดสอบตรงนี้ให้น้องลองถือไว้ครับ เปรียบเสมือนจุดที่เราต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิด และติดตั้ง Solar Panel ครับ และเราขับรถออกมาครับ จากนู่นมาถึงนี่ โดยจุดที่เราจอดรถนี้นะครับ เปรียบเสมือนออฟฟิศของคุณที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ โดยเรารับอินเทอร์เน็ตจาก สี่จี Router ใส่ซิมมา และใช้โอมาดะ BridgeKit ยิงเชื่อมต่อสัญญาณไปฝั่งนู้นที่เป็นโซลาร์เซลล์และกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera โดยเดี๋ยวมีทดสอบ speed test ปลายทางด้วยครับว่าเน็ตตรงนี้จะไปได้ไกลและแรงเท่าไหร่ครับ อย่างตัวอย่างในรถนะครับ รับจาก สี่จี Router ตรงๆ เอ็ม อาร์ หกร้อย ผมจะได้ speed เน็ต สี่จี มาที่ประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า เมกะบิต per sec ครับ อ่ะ มองฝั่งของ Solar Panel บ้างครับ รถจอดอยู่นู่นครับ คันขาวๆเปิดท้ายอยู่ มาถึงจุดนี้ครับ ระยะสูงสุดที่ ที พี-Link เคลมมาคือ ห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ดังนั้นระยะแค่นี้ถือว่าจิบจิบ bridge kit ฝั่งนี้ผมเชื่อมต่อสายแลนเข้าสู่โน้ตบุ๊กผมและ speed test อินเทอร์เน็ตดูครับ จากฝั่งนู้นที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เมกใช่ปะมาฝั่งนี้นะครับ ความเร็ว drop ไปเล็กน้อยครับ เหลือประมาณ สิบสอง สิบสาม เมกะบิต per sec คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถลิงก์สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งนู้นมาได้จริงๆครับ ใช้เน็ตก็ได้ ใช้ดูกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ แถมช่องไฟ output สิบสอง โวลต์ช่องที่ สาม คุณยังสามารถ ดี ไอ วาย ใช้งานเองได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างผมมาต่อลำโพง
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับ
<laughs> โคตรเจ๋งอะครับ ดังนั้นใครเอาไปเชื่อมต่อ สิบสอง โวลต์แบบพัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ โดยสเปคของ VIGI SP หกศูนย์สองศูนย์ นี้เป็น Solar Panel แบบ mono หกสิบ วัตต์ สิบแปด โวลต์ และมีแบตเตอรี่ภายในที่ ยี่สิบจุดแปด แอมป์อาวร์ สิบจุดแปด โวลต์ ดีไซน์เรียบหรูใช้งานง่ายป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบหก โดยจะกว้าง หกสิบเก้า เซนติเมตร และสูง ห้าสิบเอ็ดจุดหก เซนติเมตร มีความหนาที่ สาม เซนติเมตร เท่านั้นเองครับ แผงของจริงดูสวยดูแพงครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เกรด A อายุใช้งานยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีบวก และประสิทธิภาพการแปลงพลังงานถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมอุปกรณ์ควบคุม เอ็ม พี พี ที Controller ที่เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมต่อชาร์จไฟเก็บเข้าสู่แบตเตอรี่ในตัว ยี่สิบจุดแปด แอมป์อาวร์ ซึ่งอยู่ในแท่งนอนตรงนี้ที่เขียนว่า ที พี-Link VIGI นั่นเองครับ นี่ครับ ซีลกันน้ำเป็นอย่างดี แบตเตอรี่อยู่ภายในนี้นะ วันที่แดดจัดแบบนี้ถ้าเราหันแผงโซล่าพาเนลให้มุมถูกต้องเนี่ย ผมจะได้กระแส output อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัตต์ครับ ซึ่งคุณสามารถปรับมุมองศาของแผงโซล่าพาเนลได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองเลยครับ ตัวอย่างเราปรับที่ประมาณ สิบห้า องศาครับ สายเชื่อมต่อมีความยาวประมาณนี้ สาย ดี ไอ วาย ที่ต้องการแกะแผงโซล่าไปติดตั้งบริเวณอื่นนะครับ ระบบน็อตสกรูมีค่อนข้างหลายจุดครับ และเป็นแบบพื้นฐานทั่วไปสามารถที่จะถอดเปลี่ยน ย้ายตำแหน่ง และ ดี ไอ วาย ตามใจคุณได้ค่อนข้างง่ายเลยแหละครับ ดังนั้นอุปกรณ์วันนี้จะประกอบด้วยโซลาร์พาเนล แบตเตอรี่พร้อมกล่องควบคุม เอ็ม พี พี ที กล้องวงจรปิด ไอ พี Camera และ bridge kit ครับ ตัวเสาหรือว่าแชสซีสำหรับยึดอุปกรณ์เป็นโลหะสีขาวทั้งหมดครับ แข็งแรงรองรับการยึดอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักได้เลยครับ โดยแค่ระบบโซล่ามีน้ำหนักที่ประมาณ สิบสี่ กิโลกรัมครับ เขาจะมีเหล็กยูแบบนี้สำหรับยึดเสามาให้ จริงๆจะมี สอง เส้นนะครับ ยึดบนล่างได้เลย ซึ่งเสาเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ เพราะเป็น test kit ครับ แต่ว่าในงานที่ ที พี-Link โชว์มา ถ้าเป็นเสาเหล็กแข็งแรงแบบนี้เนี่ย มันจะยึดได้เที่ยงตรงและแน่นหนาแบบนี้เลยครับ ดังนั้นในหน้างานจริงแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน เสากลมๆด้านล่างสุดเนี่ยเหมาะกับการติดตั้งพวก speed dome ครับ อุปกรณ์ที่รับไฟจากโซล่าพาเนลก็ไม่ยากเลยครับ เป็นปลั๊ก สิบสอง โวลต์แบบนี้เสียบปุ๊บคือพร้อมใช้งาน เชื่อมต่อโซล่าพาเนลและกล้องให้ออนไลน์กับ BitKit ครับผ่านสาย LAN Gigabit LAN port มีให้ใช้งาน สาม ช่องครับ ดังนั้นจะติดกล้องเพิ่มอีกตัวก็ทำได้ แทรนเสร็จแล้วครับ ชุดอุปกรณ์กล้องวงจรปิดนอนนาของเรา ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้า ไม่ต้องหาซิม สี่จี มาใส่ตรงนี้ อุปกรณ์ก็สามารถออนไลน์ใช้งานได้ ใครมีอุปกรณ์ที่ต้องการไฟ สิบสอง โวลต์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถมาเมาส์มายึดกับตัวเสานี้ได้ ตัวอย่างการติดตั้งและปรับมุมองศากล้อง VIGI ซี สามสี่ห้า ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายๆครับ ร้อยน็อตปุ๊บคือติดแน่นเลย ผมว่าคุณต้องสงสัยแล้วแหละว่ามันกินพลังงานเท่าไหร่และจ่ายไฟเพียงพอไหม ตัวอย่างวันนี้แผงโซลาร์พาเนลโดนบังบางส่วนครับ แต่แดดก็ถือว่าจัดอยู่ คุณสามารถดูและ management ผ่านแอป VIGI ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ๆโซลาร์พาเนลเลยนะครับ อยู่ที่บ้านคุณก็ดูได้เพราะอันนี้มันออนไลน์มาผ่านแอปพลิเคชัน จะเห็นว่าจุดนี้แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โซลาร์พาเนลชาร์จเข้า ยี่สิบเก้า วัตต์ และมีการใช้งาน output ให้กับกล้องและ BitKit อยู่ที่ประมาณ สี่ วัตต์ครับ ตัวอย่างภาพวิดีโอ สี่ ล้านพิกเซลจากกล้องตอนนี้แบบเรียลไทม์นะครับ ก็เห็นอย่างชัดเจน กล้องออนไลน์ได้แล้วครับ ใช้งานได้จริง โดยกล้องตัวนี้นะครับจะบันทึกผ่าน micro เอส ดี card ในตัวเองก็ได้ หรือคุณจะยิงสัญญาณกลับมาเพื่อบันทึกผ่าน เอ็น วี อาร์ ตัวใหญ่ในออฟฟิศเราก็ได้ ความคมชัดทั้งหมดของ VIGI ซี สามสี่ห้า เดี๋ยวขอแยกอีกคลิปหนึ่งเช่นกันครับ และไม่เฉพาะตอนที่มีแสงแดดครับ ยามค่ำคืนไม่มีแสงแดดแล้วก็สามารถใช้งานได้ เซตนี้ออนไลน์ได้ทั้งระบบครับ และแน่นอนคุณต้องถามผมว่าแล้วแบตเตอรี่มันสามารถใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนล่ะ ยามค่ำคืน VIGI ซี สามสี่ห้า สามารถเปิดไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าให้ภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ด้วย คุณภาพภาพตอนกลางคืนจะได้ประมาณนี้ เปิดไฟ แอล อี ดี ต้องกินพลังงานเพิ่มอย่างแน่นอน เราทดสอบให้แล้วนะครับ ในการเปิดไฟ แอล อี ดี ด้านหน้า หรือจะเปิดเป็นอินฟราเรดก็ตามนะครับ ทั้งระบบเนี่ยจะกินกระแสเพิ่มจากประมาณ สี่ วัตต์เป็น เจ็ด วัตต์ครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ กินกระแสแค่นี้เพียงพอต่อการใช้งานหลายคืนเลยแหละครับ อย่างในวันที่แดดจัดๆแบบนี้ครับ และวางแผงโซลาร์แผงให้ถูกต้อง ผมจะได้กระแสที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าวัตต์ครับ พลังงานขนาดนี้เพียงพอต่อการจ่ายให้กล้อง IP Camera หนึ่งตัว หรือคุณจะติด Speed Dome เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็รองรับการใช้งานได้ครับ และแม้ในวันที่ฝนตกหนักครับ กลางวันไม่มีแดดเลย คุณก็ยังสามารถใช้งานกล้องวงจรปิดหนึ่งตัว กับแบตเตอรี่ได้อยู่ที่ สามถึงสี่ คืนเลยครับ ดังนั้นในสภาวะปกติ เซตนี้สามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน กล้องสามารถออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อกันทุกวัน เป็นเซตหนึ่งที่เหมาะสมมากครับสำหรับคนอยากติดตั้งกล้องวงจรปิดในไร่ในนาในสวน ไม่มีทั้งสัญญาณเน็ต สัญญาณ สี่จี ไม่มีทั้งไฟฟ้า เซตโซล่าแผงจาก TP-Link VIGI นี้ จะทำให้พื้นที่ของคุณปลอดภัยขึ้นได้ครับ ระยะโล่งๆส่งสัญญาณได้ไกลสุด ห้า กิโลเมตรจากบ้านหรือออฟฟิศของคุณ ใครกำลังตามหาโซลูชันแบบนี้อยู่วันนี้มาแล้วครับ และมันเจ๋งจริงๆ ทั้งหมดนี้นะครับคือโซล่าเซลล์เต็มระบบครับหรือว่า Solar Panel จาก TP-Link VIGI นั่นเองครับใครที่พื้นที่กว้างๆนะครับอยากติดกล้องวงจรปิดเห็นตลอดเวลานะครับแต่ไม่สะดวกเดินสายไฟไปให้ยุ่งยากโซลูชันนี้ตอบโจทย์คุณนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องโซล่ากันต่อนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยฝากติดตามกันด้วยกับผมพัฒน์ 3PAT Review นะครับคลิปนี้ฝากเท่านี้ครับเป็นโซลูชันหนึ่งที่ผมว่าว้าวมากๆกับประเทศไทยครับลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับรวมถึงถ้าเป็นโซลูชันขนาดใหญ่นะครับต้องการให้มีทีมออกแบบให้สามารถปรึกษา TP-Link ให้ช่วยออกแบบโซลูชันได้ครับจะมี contact อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย